พวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยตอนนี้ท่านทั้งหลายฟังคำเรียกของพระเยซูไหมครับเรามาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ ขอให้ทุกคนพบพระเยซูเป็นการส่วนตัวแล้วก็สามารถได้ความรอดจากบาปและการพิพากษา สวัสดีครับผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐเพื่อพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้กลับใจเชื่อใหม่เชื่อพระเยซูแล้วได้ความรอดแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วย หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือพระเยซูได้มาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ ข้อจดจำนั้นลูกาบทที่5ข้อที่31 32พระเยซูตรัสตอบเขาว่า คนสบายไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนพระเยซูที่ได้ทรงเรียกเลวีโดยตรัสสั่งเขาว่าจงตามเรามาเถิด Follow me คำสั่งนี้เป็นพระคำที่ทำให้ชีวิตของเลวีเปลี่ยนแปลง180องศาซึ่งเมื่อก่อนเขาเป็นคนเก็บภาษีที่ทำบาปเห็นแก่ตัวทรยศชาติแต่เมื่อติดตามพระเยซูแล้วชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงเป็นเซนต์แมทธิวนะครับเป็นผู้ที่ชื่อเสียงมากและทรงอิทธิพลที่ดีมากด้วยโดยเขียนพระธรรมแมทธิวนะครับ ท่านทั้งหลายก็สามารถกลายเป็นคนเช่นนี้ได้ถ้าหากตั้งใจติดตามพระเยซู ก็นั้นต้องกลับใจใหม่และเชื่อพระเยซูให้ได้แสดงว่าเลวีก็ยอมรับตนเองเป็นคนบาปหนาแล้วทิ้งชีวิตเก่าโดยติดตามพระเยซูหวังอย่างยิ่งว่าผู้ที่ฟังรายการนี้ คือผู้ที่ดูทีวีข่าวประเสริฐนี้ทุกคนเปิดใจกลับใจเชื่อพระเยซูแล้วติดตามพระองค์ตลอดชีวิตอาเมน ชีวิตเช่นนี้ยอดเยี่ยมเหนือกว่าผู้ที่ได้เหรียญทองในแข่งขันโอลิมปิกเสียอีก พระวจนะของวันนี้เราได้เรียนจุดประสงค์ที่พระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้คืออะไร หากเรายอมรับตนเองเป็นคนบาปหนาต่อพระพักตร์พระเยซูแล้วก็เห็นไม้กางเขนที่พระเยซูถูกตรึงเพื่อไถ่บาปของเรา เราอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องยอมรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราเรียกเหตุการณ์นี้เป็นการพบพระเยซูเป็นการส่วนตัวสำหรับผู้ที่ชมดูรายการนี้ขอให้เปิดใจและกลับใจเชื่อพระเยซูเพราะว่าพระเยซูได้ทรงเสด็จมาเพื่อเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่หลังจากกลับบ้านแล้วเลวีชวนพระเยซูกับพวกสาวกและเพื่อนร่วมงานของเขาซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเก็บภาษีใช่ไหมครับให้ทานอาหารด้วยกันนะครับก็เลยเราเรียกว่าเป็น farewell party งานเลี้ยงอำลานั่นเองนะครับและเป็นการแสดงขอบคุณพระเยซูที่ได้ทรงเรียกเขาให้เป็นสาวกของพระองค์ซึ่งคนยิวก็ทุกคนดูหมิ่นเขาแต่พระเยซูเรียกให้เขาเป็นสาวกของพระเยซูก็เลวีก็รู้สึก ดีใจมากก็จัดงานเลี้ยงเพื่อพระเยซูอย่างนั้นนะครับบรรยากาศดีมากใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวบรรยากาศมันเย็นลงไปนะครับเพราะอะไรนะครับพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์เห็น พระเยซูกับพวกสาวกร่วมโต๊ะกับพวกคนเก็บภาษีก็พวกเขาบ่นว่าทำไม พวกท่านมากินดื่มกับพวกคนเก็บภาษีและคนบาปพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์เป็นผู้นำศาสนาอยู่ในสมัยนั้นนะครับ พวกเขาคิดว่าคนเก็บภาษีเป็นคนบาปและพวกเขานั้นเป็นคนชอบธรรม เพราะว่ารักษาธรรมบัญญัติของโมเสสเป็นอย่างดีดังนั้นคนชอบธรรมไม่ควรร่วมโต๊ะกับคนบาปอย่างเด็ดขาดพวกเขาเห็นพระเยซูกับพวกสาวก ทานข้าวด้วยกันกับคนบาปก็ยอมรับไม่ได้หากพระเยซูทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ควรคบกับพวกคนเก็บภาษีเมื่อฟังคำกล่าวโทษเช่นนี้แล้วพวกสาวกก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีตอนนั้นพระเยซูตรัสดังนี้นะครับซึ่งเป็นข้อจดจำของวันนี้นะครับพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าคนสบายไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ ก็นั้นในโลกนี้คนชอบธรรมนั้นไม่มีนะครับทุกคนเป็นคนบาปและการปฏิบัติธรรมบัญญัติของโมเสสนั้นไม่ใช่เป็นทางของความรอดเพียงแต่ให้เราทราบว่าเราเป็นคนบาปที่จำเป็นต้องความรอดให้ได้เท่านั้นเองซึ่งหากพวกเขาเป็นคนซื่อสัตย์เมื่อพวกเขาศึกษาและปฏิบัติตามธรรมบัญญัติพวกเขาก็ต้องยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปจำเป็นต้อง ความรอดจากความบาปและการพิพากษาแต่พวกเขาคิดว่าตนเองเป็นคนชอบธรรมคนเช่นนี้ก็ไม่สามารถพบพระเยซูเป็นการส่วนตัวได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าพระเยซูไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมหมายถึงว่าคนชอบธรรมไม่มีจริงๆนะครับทุกคนเป็นคนบาปพระเยซูตรัสต่อไปว่าแต่พระเยซูมาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ พระเยซูได้ทรงมาเพื่อเรียกคนบาปเมื่อพระเยซูเรียกว่าคนบาปทั้งหลายเอ๋ยเราควรตอบสนองอย่างนี้นะครับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมเป็นคนบาปหนาที่เคยทำบาปตลอดมา ไม่ว่าจะทำบาปตาหนาเนื้อหนังหรือกระบายรูปเคารพผมทำบาปมหาศาล จะทำอย่างไรดีครับตอนนั้นพระเยซูตรัสว่าจงกลับใจใหม่ นั่นหมายถึงว่ารู้สึกเจ็บปวดที่ได้ ทำบาปมาซึ่งทำตัวเหมือนศัตรูกับพระเจ้าและอันนี้เหมือนกับว่าตรึงพระเยซูที่ไม้กางเขนด้วยผู้ที่ทำตัวเป็นศัตรูของพระเจ้าและตรึงพระเยซูเนื่องจากทำบาป รู้สึกเฉยๆได้หรือเปล่าหาไม่ได้เรายอมรับตัวเองเป็นคนบาปแล้วรู้สึกเจ็บปวดโดยน้ำตาไหลแล้วก็ตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตใหม่เป็น180องศา นี่แหละเป็นทางของความรอดนะครับท่านทั้งหลายจะปฏิกิริยาต่อการเรียกคนบาปโดยพระเยซูอย่างไรดีนะครับจะเฉยๆเช่นเคยหรือปฏิกิริยาตอบสนองต่อการเรียกของพระเยซูเหมือนภาพนี้นะครับเนื่องจากเราทุกคนเป็นคนบาปต้องวิ่งไปหาพระเยซูที่ทรงกำลังเรียกเราอยู่นี่เป็นเรื่อง ธรรมชาติและปกติผู้ที่เจ็บป่วยต้องทำยังไงนะครับต้องรีบไปหาหมอใช่ไหมครับ หากโรคโตขึ้น รักษายากมากขึ้นนะครับในทำนองเดียวกันหากตนเองยอมรับเป็นคนบาปต้องรีบไปหาพระเยซูซึ่งทรงสามารถยอมรับคนบาปทั้งหลายได้แล้วก็กลับใจใหม่ติดตามพระเยซูชีวิตคนนั้นรู้สึกสดชื่นมีความสุขนะครับพระเยซูทรงอภัยบาปผู้ที่กลับใจใหม่แล้วก็พระเจ้าทรงยอมรับผู้ที่เชื่อพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าด้วย เป็นบุตรของพระเจ้ามีสิทธิ์ที่จะรับมรดกนั่นคือแผ่นดินของพระเจ้าอาเมน พวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยตอนนี้ท่านทั้งหลายฟังคำเรียกของพระเยซูไหมครับเรามาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ ขอให้ทุกคนพบพระเยซูเป็นการส่วนตัวแล้วก็สามารถได้ความรอดจากบาปและการพิพากษา เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนบาป แต่เมื่อเริ่มเรียนพระคัมภีร์ผมได้พบตนเองเป็นคนบาปหนาซึ่งกำลังทำบาปตนาเดือรังและเคยกราบไหว้รูปเคารพด้วยแต่วันหนึ่งผมได้โอกาสเข้าร่วมค่ายซัมเมอร์นะครับตอนนั้น ผมพบพระเยซูที่ถูกตรึงไม้กางเขน พระเยซูไม่มีความบาปแต่เพื่อที่จะเป็นข้าไถ่พระองค์ทรงยอมตายที่ไม้กางเขนแล้วก็ พระเยซูทรงอธิษฐานว่าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงยกโทษพวกเขาเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ลูกาบทที่23ข้อที่34เมื่อผมฟังคำอธิษฐานของพระเยซูผมก็ อดร้องไห้ไม่ได้นะครับน้ำตาไหลเพราะว่าขอบคุณพระเยซูมากที่ได้ทรงอภัยบาปของผม และผมรู้สึกเจ็บปวดที่เคยทำบาปมาก่อนด้วย ผมจึงกลับใจเสียใหม่แล้วก็ตั้งใจติดตามพระเยซูในฐานะสาวกของพระเยซูผมรู้สึกขอบคุณพระเยซูที่ได้ทรงเรียกคนบาปหนาเหมือนข้าพระองค์แล้วก็ไม่กล่าวโทษคนบาปที่เคยทำมาแต่พระเยซูอภัยบาปเมื่อข้าพระองค์กลับใจ ผมจึงตั้งใจที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ลูกแกะทั้งหลายที่กำลังหลงทางอยู่โดยทำบาปเหมือนท่านข้า ขอบคุณและสรรเสริญพระเยซูที่ได้ทรงเรียกคนบาปแล้วทรงเป็นข้าไถ่โดยตรึงที่ไม้กางเขน หวังอย่างยิ่งว่าผู้ที่ฟังรายการนี้ทุกคนเปิดใจกลับใจเชื่อพระเยซูแล้วก็ติดตามพระองค์ตลอดไปพระเจ้าทรงอวยพรผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการกับเรา อย่าลังเลใจอีกต่อไป ไม่เบื่อลังเลใจนะครับสอบถามผม ผมจะแนะนำให้นะครับ